สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พบพ้อกับช่องชีวิตติดดินเด้อครับเด้อมื้อนี้อาจสิเป็นช่องน้องใหม่ครับผมหาอยู่หากินเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพาปักเบ็ดครับ เบ็ดก็สิมีความยาวอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบครับผมกับหมายธรรมศาสตร์ครับพี่น้องหมายหนองบึงธรรมศาสตร์นาแดงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ไปขุดเอากระปูน้อยครับกระปูน้อยนาแดงเฮานี่ล่ะสิมาลองปักเบ็ดเบิ่งพาพี่พาน้องหากิน แบบชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะแบบใช้ชีวิตแบบติดดินติดดินครับหมานบ่หมานก็มาลุ้น นำกันครับแม่นถึงบ่หมานเนาะก็ได้มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นครับ ต่างว่าได้มาย่างออกกำลังกายพักผ่อนนำครับผมไปครับพี่น้องหาเบิ่งหมายนำกันครับผม ครับผมนี่ก็สิเป็นไม้ของเราเนาะครับเนาะ การหาอยู่หากินครับ ครับ ขอวางกล่องก่อนครับ ไปครับพี่น้อง พักหลังแหลกแหกหมานครับ ทุลักทุเลนะเด้อพี่น้องเด้อ หน้าแรงน้ำกับที่ลงเนี่ยครับ บรรยากาศ ห้วยหนองคลองบึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ลักษณะการก่อปูครับผม นะครับ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮา เป็ดเหงาอาจสิใส่ยากแน่ครับ สวยครับ เออ ปักกล่องก่อนครับ เบิ่งไม้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ หาอยู่หากินครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเด้อให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปเร็ววันเร็วคืน ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ไม้เห่า ครับผมอาจจะไทยเบิ่งเป็นบางส่วนบางตอนครับผม ครับพี่น้อง ไม้ปักเบ็ดเฮานี่งามแห้งครับพี่น้อง มาครับมาชมบรรยากาศครับอัน ชีวิตติดดินครับผม พาพี่พาน้องมาปักเบ็ด ห้วยหนองคลองบึงครับสามสิบขั้นสามสิบหลังครับโดยเหยื่อปูนาครับผม ปูน้อยซึ่งไปขุดเอานาแดงเนาะพี่น้องเนาะครับ ช่วงนี้ก็สิหลงฤดูแน่หนาวลมก็แห้ง ฝนก็แห้ง พายุจังเป็นพายุอีหยังติดตามข่าวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าน้ำแข็งเริ่มละลาย มันกำแพงม่านกันความเย็นมันเริ่ม ซึกนี่แหละครับมันก็เลยเฮ็ดให้ลม โคดกเหนือโคดกใต้พัดมาครับผมอาดูแลสุขภาพกันครับทุกพื้นที่ พี่น้องอีสานและก็ภาคกลางนะครับทุกภาคเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปักเบ็ดแล้วนะครับปฏิภาณยางส้มบรรยากาศขึ้นไปจะข้าวหนึ่งนะครับดุนน้ำกันตอนเช้าพี่น้องครับช่วงนี้ครับประมาณเกือบ หกโมงแลงนะครับผมเหยื่อปูหน้าสามสิบหลังสามสิบคัน ขอบคุณครับหมายงามแห้งครับมื้อนี้ไปครับ ชมบรรยากาศครับ ชีวิตติดดินครับ บรรยากาศไม้เฮาครับ จะได้โตบอ ปักเบ็ดนาแดงในโตสองโตก็ถือว่าได้เนาะพี่น้องเนาะถือประมาณนะครับนี่ครับ เหยื่อปูหน้าเฮาครับ ปูนครับเพิ่นก็สิเด่นเบ็ดครับผมตีเบ็ดฝรั่งครับ ต่างพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ฟันธงว่ามันจะหมาน หรือได้หาอยู่หากิน แต่เฮาได้ออกมาซึมซับกับบรรยากาศธรรมศาสตร์ครับ ใส่ชีวิตติดดินกันไปครับผม บ่มียังอยู่ยังกินเฮายังมีข้าวในเล้านะครับ อยู่อีสานบ้านนาเฮาขอเป็นกำลังใจทุกท่านพี่น้อง ฝากติดตามฝาก กดกระดิ่งให้ช่อง ชีวิตติดดินนำแม่เด้อครับเด้อ นี่ครับผม ใส่เหยื่อปูนาครับ ไม้เฮานี่ครับปูนา ครับผม โอ้ไข่หอยเชอรี่ครับ นะครับ เอาละพี่น้อง ลุ้นนำกันในตอนเสาร์ครับผม ลุ้นนำกันในตอนเสาร์ครับ ลมครับสิคือเด้อบ่คือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ผมสิย่างยามกลับขึ้นไปก่อนครับ คันบ่ถือหรือจังไดก็ ลุ้นนำกันตอนเช้าครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องตอนเช้าแล้วครับผมมาครับ กับบรรยากาศ ยามเบ็ดตอนเช้าเนาะครับเนาะเฮาก็มาลุ้นกันครับว่าเหยื่อปูนาสิ ได้โตสิมีโตสิพอได้อั่น เฮ็ดป่นบ่พี่น้องไป ไปลุ้นนำกันครับผมหมานบ่หมานก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ ถือว่ามาชมบรรยากาศอันธรรมศาสตร์แถวอันบ้านผมครับผมไปครับ ยามเบ็ดนำกันครับอันชีวิตติดดินครับไปครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีอาการหนาวเย็นแน่อยู่ครับดูแลสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นนำกันครับผมหมานบ่หมานครับ โอ้ยคือมิดแท้เนาะพี่น้อง มิดมิดครับผม ถ่ายให้เบิ่งแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บางช่วงบางตอนครับ ครับเหยื่อยังเหลือครับ ไปครับ บรรยากาศในช่วงเช้าครับผม ชีวิตติดดินก็ สิพาพี่พาน้องหาอยู่หากินในฉบับ ของคนอีสานบ้านนาเฮาเนาะครับเนาะ เออเหยื่อปูนาบ่ทำงานเด้อพี่น้อง ยังคือเก่าครับอีปู หา อันนี้ก็สิใส่แบบเสือนอนกินเด้อพี่น้องเด้ออ้าวไข่หอยเชอรี่ขึ้นมาไข่อีกแล้วครับ หอยเชอรี่ มีเท่าใดก็บ่ยั้งหรอกครับพี่น้องหากินนำกัน ไปครับ ยังคือเก่า เหยื่อปูเฮา ยังคือเก่าครับ ไปครับผมสิถ่ายให้เบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อ จะถ่ายให้เบิ่งแต่หลัง เอ็ดก็ได้ครับ ทุลักทุเลแหน่เด้อพี่น้องการหาอยู่หากินครับผม ลุ้นๆนำกันไปครับผม อยู่คือเก่าครับ อยู่คือเก่า โอ้มิดซีดีครับ ยังมิดซีดีพี่น้อง หายครับ เอาพี่น้องดังนี่ ดังนี่คือคือหายครับ ครับ อู้พี่น้อง ดูน้ำกันนะครับนี่ เห็นโตแล้วครับนะครับพี่น้อง อู้ อู้ปลาใหญ่ โอ้ โอ้พี่น้อง ปลาใหญ่ ใส่โล่แล้วครับพี่น้อง อู้พี่น้อง ประเดิมเม็ดมันนะครับ ครับพี่น้อง ใส่โล่ครับพี่ครับ ครับพี่น้องพี่หัวครับ ขอปลดก่อนด้วยครับพี่น้อง อย่าเด่นครับอย่าเด่น มันนะครับเหยื่อปูเฮา เหยื่อปูหน้าเฮา อู้อู้อู้ เขาทุ่งเขาทุ่งเขาทุ่ง ได้พบปนนะครับพี่น้องตอนนี้ ขอปลดก่อนนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ยหาย แบบนี้เศร้าเมื่อยได้ครับนี่ โอ้ยพี่น้องพี่ เต็มถุงยางถึงเลยครับ ครับการหาอยู่หากินของชีวิตติดดินครับพี่น้อง อ้าย อู้ยเบ็ดจะบ่หมูพี่น้องเลย มันมานครับ เดี๋ยวขอขอปลดก่อนครับ ใส่เหงื่อไปอีก เขาจะมายามอีกรอบ บ๊ายบาย อุ้ย ไอ้ตัวนึงก็คุมเลยเนาะพี่น้องเนาะ หนาแรงครับหนาแรง ตัวนึงก็คุมแล้วขออัน ใส่เหงื่อก่อนครับโอ้ย หายเหนื่อยครับแบบนี้ ว้าย แม่หมานมาแล้วครับ โลแน่นอนครับพี่น้อง ไปครับ ดุนน้ำกันอีกครับไปครับพี่น้องปลายังนอกครับกินปู หาครับ เตรียมที่สองครับ เดี๋ยวนี้เอาไว้ไกลๆก่อนครับ ปลายังนอก โอ้ปลาเสื่อมครับปลาเนื้ออ่อน กินเนื้อปู โอ้ ปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อน นี่พี่น้องโอ้ยสดๆเลยครับ แซ่บครับแบบนี้แม่มากครับ แต้มที่สองครับผมขอปลดก่อนครับผมครับพี่น้อง ที่สองแต้มครับ ถือว่าคุ้มแห้งครับ ทั้งนี้นะครับ อยู่บ่ ตายบ่ มันเป็นอยู่ครับ หลังนี้ กินห่างๆพี่น้อง ยังเป็นอยู่ครับ ครับ กินห่างๆ แต่ว่าเป็นหยังครับพี่น้อง สองแต้ม เหลือครับ กินห่างๆ ไปดุนน้ำกันอีกจักรอบเนาะพี่น้องเนาะว่าจัง ใหญ่เบ็ดไปปักอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ถือว่ามันเดี๋ยวครับมื้อนี้ โอ้หลังนี้รุดครับ เอาครับพี่น้อง ขอใส่เหงื่อก่อนครับ รุด เนี่ยเฮา บ่ได้มายามตอนกลางคืนครับ เปลี่ยนเหงื่อก่อน ใส่ทิ้งไปเลยครับ หมานบ่หมานก็ถือว่าส้มบรรยากาศบ้านผมเนาะครับเนาะ เมืองอุบลเฮาครับ อุบลราชธานีใส่ทิ้งไปเลยครับ <coughs> ปลาหยังเนาะครับนะ ปลาหรือปูครับ เป็นจังไงเป็ด โอ้ยปูครับ ปูปู ปูบนไตครับ นะครับ โอ้ ประเดิมกระไดของใหญ่ได้พี่น้อง โอ้หลังนั่นตีครับ ตะบถือครับ รุดครับ อ่ะครับขอลงไปใส่เงินครับครับ จะบัดครับเบ็ดเฮา ถ้าพี่น้องเปิดหัวคลิปแรกก็ได้สัตว์ใหญ่เลยครับ ครับ เออ มีไว้แล้วครับน้ำหนักโลอ่ายังอยู่ครับ ถ้าหลุดน้ำกันอีกรอบคำครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เด้อพี่น้องเด้อ คันมากก็ กดถึกใจน้ำนะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับก็คลิปการหาอยู่หากิน ยังเหลือครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายก็เหลือครับ อ่าครับ เอาพักมันเนาะพี่น้องเนาะว่า หลังแหลกแหกมันอยู่นี่ หลังแหลกแหกมันเหลือครับผม ไปครับสรุปแต้มกันครับ บรรยากาศในช่วงเช้า เปิดหัวมันนะเบิ้งอยู่บ่
ยามเบิดบ่นี่
ยามเบิดเบ็ดสามสิบขั้น
ไปไปตัวเดียวนี่
ในยุคแกนั่นกับปลาเสื่อมตัวหนึ่ง นี่
เออ ขอท่าขอท่า
<laughs> ผ่านบ่
ผ่านผ่านผ่าน
มาตรฐานคือเก่าเนาะเนาะ
เออ
<laughs> กุ้งกับมัน
เออบุญกระไรอยู่
เออ
ของว่าไปไหนมันหนาว
แมนอยู่ผม
คันแดดโอ้ย
ผมอัน ลองเบิ่ง
เออ
แนวมันอยู่ซื่อๆกับเบื่อๆเนาะ
แม่นแหละ
พักผ่อนน้ำน้องเฮา พอเพิ่นใส่กุ้งครับผม หากินพอกัน
ก่อนถามที่นี่เราใส่กัน
ไผก็ใส่
ที่นี่
เราใส่ประจำบ่
เออเอาคู่แล้วเลย
ได้อยู่ล็อกเนาะคิดว่าเนาะ
เออจะเอาความถือว่าน้ำโก้มัน
<laughs> พอแล้วว่ากับมีพี่น้องมาหากินคือกันครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ การหาอยู่หากิน นะครับ โอ้ ภูมิใจครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งไฮไลท์ ซอสเด็ดของคลิปเปิดหัวครับ จังมาเบิ่งช่วง บ่ายๆแดดอ่อนพุ่นนะครับ เบิดสามสิบหลังสามสิบคันครับ กับบรรยากาศในช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ล่ะ นี่ผมได้ใส่อยู่บ่เนาะ โอ้ไปใส่ ใส่อยู่มุมนะ จำเบ็ดซอยผมนำแม่นเด้อครับเด้อ ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สอบผ่านครับผมนี่ครับ เบ็ด ยาวเมตรห้าสิบหลากเบ็ดจมไปเลยครับ ใครอยู่ครับโตเพิ่นขางอยู่ปลาหญ้าครับเอาง่ายอยู่ครับ ผมบ่ได้เอาอันแนวตักมานำ <laughs> แฮงยานรุดอยู่พี่น้องเปล่าครับกับอันปลาเสื่อมครับปลาเนื้ออ่อนตัวนึงครับ พอได้ให้แม่เราปิ้งตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ได้ใหญ่ปานนี้เราก็คือสิแกงที่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมช่องกันชีวิตติดดินครับผมอาจเป็นช่องน้องใหม่แต่ก็ตั้งใจ ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะการใช้ชีวิตการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านนาเฮาครับไทยอุบลราชธานีนี่นะครับผมผมอยู่อำเภอเมืองตำบลไดหน่อยครับผม กับบรรยากาศ อาจสิ ย่างทุรักทุเลแหน่ถ่ายพี่น้องเบิ่งบางส่วนบางตอนก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ กล้องอาจจะสั่นแหน่เพราะว่ามาผู้เดียวครับผมทีมงานเพิ่นก็มีการมีงานนำแหน่ครับ วันหยุดวันว่างเพิ่นก็จังสิได้มาร่วมมือกันเฮ็ดคลิปครับผมอาจเป็นคลิปร่วมเด้อพี่น้องเด้อในการใช้ชีวิตของอัน ทีมงานชีวิตติดดินครับผมฝากติดตามนำนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นำนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขึ้นเมื่อเอาปลาเมื่อให้แม่ขังครับไปครับ กลับกันครับพี่น้อง ปลาเมื่อให้แม่ขังมันครับ เออ อากาศในตอนเช้าครับผมพอกันคลิปหน้าครับ